สวัสดีครับ พบกันนะครับกับสุภชาฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าสวนตอนเย็นนะครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหานะครับ ก็เป็นไปตามกำหนดนะครับ ที่จะมาเล็มเม็ดพริกแดงนะครับ ในรุ่นที่ 3 นะครับ นะเข้ามาเช็คกันหน่อยนะครับ ตรงนี้แหละที่ทำไว้นะครับ ที่เดิม นะครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาเอ้ย 12 กันยานะครับ พูดผิดนะครับ 12 กันยา ก็เป็นไปตามกำหนดเพื่อนหลาย ๆ คนก็เฮ้ยถามว่าเฮ้ยสุภชาฟาร์มเงียบไปนะครับ ในแปลงไม่เห็นมาถ่ายให้ดู พามาดูหน่อยนะครับ วันนี้ รุ่นนี้ก็ยัง อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่แบบ แม่ค้าก็ยังตีเบอร์สวยอยู่ครับ นะครับ เป็นเบอร์สวยนะครับ สองร่องนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ความสวยสดงดงามนะครับ ก็ยัง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ หลังจากที่เราเดินระบบไว้นะครับ ทั้งหมดเนาะ วันนี้ติดค้างเพื่อนๆไว้นะครับ ว่าจะมาบอกเรื่องสารเคมีนะครับ น่าจะ มีช่วงประมาณ2 ทุ่ม นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ สารที่จำเป็นจะต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องของหนอน นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหนอน หนังเหนียว หนอนกินผลนะครับ หนอนเจาะผล หนอนเจาะต้นนะครับ ดูดิว่าผมจะใช้สารอะไรต่อนะครับ วันนี้ก็พาพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาดูก่อน ในแปลงที่เราทำกันไว้ นะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหา ตั้งแต่วันแม่เดินปุ๋ยไว้นะครับ 12 สิงหาแล้วก็มาจนวันนี้วันที่ 12 กันยา ผ่านไป1 เดือนนะครับ เนี่ย1 เดือนผมเนี่ยนะครับ ได้พริกรุ่นนี้อีกแล้วใหม่อีกแล้วเก็บทั้งเดือนนะครับ เห็นไหม ผมว่ามัน ก็ยังแบบ ไปได้อีกเยอะครับ เนี่ยในรุ่นน้องมันอีก นะครับ สองร่องนี้ผมก็ตีเลมแดงนะครับ ก็อยู่ประมาณ 70-80 โลนะครับ ในเฉลี่ยประมาณ400 ต้นนะครับ ประมาณนั้น 70-80 โล ถ้าเก็บหมดทั้งไร่ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 300-400 โลนะครับ ประมาณ 300-400 โล เพราะว่าสองฝั่งนู้นเก็บไป นะครับ ล่าสุดสองฝั่งนู้นเก็บไปร่วม ประมาณ 2,000 ประมาณ 1,800 กว่าต้นนะครับ เก็บไปนะครับ เล็มฝั่งนู้น ก็ยังเริ่มแดงอีกแล้ว รุ่นนั้นเก็บไป373 โล ตอนนี้ผมเฉลี่ยรวมอยู่ที่1 ตัน 700นะครับ1 ตัน 7อยู่ประมาณตัน 7นะครับ เห็นไหม รุ่นนี้ก็ยังแบบ ขึ้นมาใหม่ นะครับ แปลงนี้ผมกะว่าผมจะเอาแบบทูๆไถๆในราคาแค่นี้โลละ 30-40 บาทก็ยังอยู่ได้ ก็จะเอา3 ตันนะครับบวกๆนะครับจะกะว่านะแต่ผมว่ามันยังไปได้อีกนะครับ เห็นไหม ในพริกของไร่บ้านเราเนาะ นะครับ เบอร์ก็ยังแบบว่า ถือว่ายังสวยนะแปลงเก่านะครับพริกไม่ใช่ โอ้ดกมากนะครับข้างล่าง เห็นไหม ดูเลยนะครับว่าเรื่องของโรคเชื้อรา กุ้งแห้งแอนแทรคโนสลาโหนดแมว นะครับลาน้ำค้างลาสารพัดลานะครับของผมไม่มีนะ ผมคุมได้ยังไงอะนะครับในเรื่องของเชื้อราแค่นี้ ในเรื่องของยาแค่นี้ผมคุมได้ยังไง นะครับ ลูกค้าผมหลายคนนะที่เดินตามผมอะ เดินตามที่ผมวางไว้อะส่วนมากนะครับมีผลบวกกันทั้งนั้นดีนะครับ ต้นทุนนะครับยาชุดเซ็ตประมาณ1,000 กว่าบาท นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็น อะไรอ่ะ ยาแมลงนะครับที่แพง ก็จะมียาแมลงแล้วแต่สารนะครับแล้วแต่ตัวสารนะครับ เห็นไหมเบอร์นี้ผมว่ามันก็ยังแบบ มันก็ยังสวยอะสวยมากอะ มันก็ยังเป็นเบอร์สวยนะครับ ในเรื่องของการโยกปุ๋ย ในเรื่องของการพ่นสารนะครับผมก็ได้บอกไปหมดแล้ว นะครับ เนี่ย ก็ยังเหมือนสามพริกใหม่อยู่เหมือนเดิมอะ เห็นไหม ให้ดูเลยนะครับ เนี่ย เก็บทั้งเดือนนะครับเดือนนี้นะครับ เก็บทั้งเดือน นะครับก็จะพาพี่ๆมาดูเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้มันต้องไปเซตหลายแปลงมากนะครับที่ว่าเพื่อนๆกำลังแบบโดนเพี้ยไฟรุนแรงอ่ะก็หลายๆแปลงที่ผมเซตมา ก็ถือว่า ผ่านกันหมดแล้วตอนนี้ก็จะเริ่มแบบทำผลผลิตให้มันติดแบบระดับอย่างเงี้ย นะครับก็จะพยายามช่วยกัน นะครับผลักดันกันนะครับช่วยกัน เพื่อที่จะได้แบบ ทีมมันจะได้แข็งขึ้นนะครับ จะได้ตัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแบบ สารเคมีที่ไม่จำเป็นจะได้ตัดออกนะครับเห็นไหม ผมว่าพริกรุ่นนี้ถือว่าสวย นะครับสวย สวยเหมือนพริกใหม่เลยนะครับ สวยพริกใหม่เลยเนี่ย เห็นไหมรุ่นนี้ก็ออกมาอีกแล้ว รุ่น4เนี่ยครับ รุ่น4มาอีกแล้ว นะครับสองแถวนี้นะครับ80 โลนะครับไม่ขาดนะครับถ้าเล็มนะครับ พริกหนักมากนะครับ เห็นไหม นู่น แปลงผมก็ไม่ได้สะอาดนะ เนี่ยอยู่ใกล้เห็นไหม บริเวณคลองริมถนนด้วย เห็นไหม ก็ เอาโรคอยู่ครับ ไม่มีนะครับเรื่องเชื้อราเรื่องของแมลงก็มีบ้างแหละมันก็เป็นธรรมดานะครับในเรื่องของ ต้นพันธุ์มันที่ว่าจะต้องรับสารรับอะไรเงี้ย มันก็จะมีบ้างแบบอาการคายสารอะไรประมาณนั้นนะครับฉีดสารไม่เข้าอะไรเงี้ย ทรงพุ่มสำคัญนะครับผมต้องบอกว่าให้ข้างล่างโป่งไว้นะครับมันจะช่วยคนได้ พริกนะครับตอนนี้อายุนะครับเข้า9 เดือน นะครับ9 เดือนเต็มๆเลยนะครับพริกแปลงเนี่ย เห็นไหม9 เดือนกันยานะครับ ปลูกมา4 มกรา นะครับ ทำมาแล้วนะครับ2 รุ่นเต็มๆนะครับเข้ารุ่นที่3ผลเฉลี่ยรวมน้ำหนักอยู่ตอนนี้ตัน7นะครับตัน8เก็บอีก300 โล เมื่อวันที่6นะครับ ก็ประมาณ2 ตัน 1นะครับ ในผลเฉลี่ยรวม 2,500 ต้นนะครับ มีตายไปบ้างนะครับ เห็นไหม รุ่นนี้ก็ยังออกมาอีกแล้วนะครับ ก็ยังมีช่อมีดอกนะครับ อ๋อ ผมก็ไม่อยากให้หลายๆคนหลงทางนะครับเวลาทำพริกเวลาถึงนั้นผมก็จะคุยโดยตรงทุกคนอ่ะพยายามพูดให้เข้าใจกันเพื่อที่จะแบบให้มันเป็นแนวทางเดียวกันเพราะว่าสิ่งที่ผมทำออกมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบได้ผลจริงๆนะครับและผมใช้มาหลายปีด้วยเทคนิคของผมเนี่ย นะครับเผยแพร่นะครับแบ่งปันกันนะครับ เนาะจะได้ตัด วงจรที่มันแบบไม่มีความจำเป็นออกนะครับ เห็นไหม สวยเบอร์สวยมากนะครับ นี่ ให้ดูเม็ดดีกว่า นะครับขอฝากนะครับ แปลงพริกของสุภชานะครับ เป็นแปลงที่แบบว่า ดันจนถึงที่สุดอ่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แต่คืนนี้นะครับเตรียมดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการโยกสารเคมีนะครับใน step ที่ใช้แบบว่า skill เลยนะครับต้องรู้แล้วล่ะในช่วงนี้ถ้าไม่รู้แล้วคือแบบไม่ผ่านจุดนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนพี่ๆเพื่อนๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ